สวัสดีครับเพื่อน
ๆ เออ นี่มันต้องขึ้นแบบนี้ดิ
อ๋อ ทำไมมันเป็นสองสีอะ ตอนนี้กำลังอยู่เยาวราชนะฮะ ถังเหรินเจนะครับผม ภาษาจีนก็คือถังเหรินเจนะฮะ เพื่อนๆ คนไหนนะฮะ เคยมาเที่ยวนะฮะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าชอบอะไรของถังเหรินเจนะครับผม เพื่อนๆ คนไหนชอบอะไรของถังเหรินเจนะฮะ ช่วยอันนั้นให้หน่อยนะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะ ถังเหรินเจนี่คือรถจะติดเป็นพอประมาณนะฮะเพื่อนๆ แต่ถ้าแน่นหนักสุดก็คือขยับปุ๊บติดปั๊บอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กำลังผ่านเส้นถังเหรินเจอยู่นะฮะ ถังเหรินเจอยู่นะฮะ ผ่านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะครับ คนไหนที่ชอบมาเที่ยวถังเหรินเจนะฮะ รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ ว่าถังเหรินเจที่ชอบคืออะไร อาหาร หรือว่าสิ่งของ หรือว่าบรรยากาศ หรือว่าอะไรของเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆ ชอบนะ คอมเมนต์มากันมาได้เลยนะฮะ คอมเมนต์รัวๆ นะฮะ คนคอมเมนต์ คนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย มอง <laughs> เฮ้ย ฝรั่งบอกว่า เฮ้ย มองเมียกูทำไมวะ <laughs> เนี่ยมันมองผมอะ
โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก
รถตุ๊กๆ ที่ท่อโคตรเด็ดอะ พ่น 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 ตุ๊กๆ เนี่ย ที่องค์บาทเอาไปซิ่ง
ตอนนี้อยู่ถังเหรินเจนะฮะ Chinatown Welcome to Chinatown เมื่อกี้มัวแต่ฟังเสียงรถนะฮะ โอ้โห เพื่อนๆนะฮะ ฝั่งข้างๆนะฮะ ข้างซ้ายนะฮะ ข้างซ้ายคือข้างขวาของเพื่อนๆนะฮะ น่าจะข้างขวาของเพื่อนๆอ่ะ มีคนโคตรเยอะเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ สุดยอด แจ๋วสุดจัดประบลอกจริงๆเลยนะฮะ ทั้งสองริมทางนะฮะ จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะ มาเกือบทุกวันนะฮะ มาเกือบทุกวันนะฮะ มาเที่ยวถังเหรินเจนะฮะ
อืม
เพื่อนๆที่ไม่เคยมาหรือว่ายังไงฮะ ต้องมาเที่ยวนะฮะ ต้องมาเที่ยวสักครั้งนะฮะ คือถังเหรินเจนี่คือสุดยอดของไชน่าทาวน์เลยนะฮะ อบอุ่นเป็นมิตรนะฮะ
มีถ่ายรูปด้วย
อบอุ่นเป็นมิตรนะฮะ โอ้โหตกอีกแล้ว มองไม่ค่อยชัดเลย ไปก่อนละนะฮะ อาหารการกินนะฮะ สุดยอดครับผม ชอบเมนูแบบแนวจีนๆนะฮะ เชิญเลยฮะไชน่าทาวน์นะครับผมไชน่าทาวน์โอเคนะฮะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ